มาเรื่องใหญ่แล้วครับ สัญญาณจาก Wall Street ที่จะปลดล็อกเงินทุนกว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์เข้าสู่บิตคอยน์กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้านี้ นี่ไม่ใช่ข่าวลือนะครับ แต่มันคือกลไกที่ถูกวางเอาไว้แล้ว และเมื่อไกปืนนี้ถูกลั่น มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ส่งราคาบิตคอยน์พุ่งทะยานไปสู่ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ เร็วกว่าที่ทุกคนคาดคิด เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเฉลยทุกอย่างแบบหมดเปลือกครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog ผมเคนครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในแวดวงการเงินโลกตอนนี้ เป็นเรื่องที่ถ้าคุณรู้ก่อน คุณอาจจะเปลี่ยนสถานะการเงินของคุณไปตลอดกาลเลยก็ได้ครับ ก่อนอื่นเรามาอัปเดตสถานการณ์กันก่อนนะครับ ตอนนี้ราคาบิตคอยน์หลังจากที่พุ่งไปทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ เมื่อไม่กี่วันก่อน ตอนนี้ก็มีการย่อตัวลงมาพักฐานอยู่ที่แถวๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ซึ่งเป็นเรื่องปกติครับ มีแรงเทขายทำกำไรออกมาบ้าง ส่วนตลาดหุ้นอเมริกาก็ยังคงแข็งแกร่ง ทำ new high กันไป แต่สินทรัพย์อีกตัวที่พี่ๆหลายคนชอบกันอย่างทองคำตอนนี้ ก็ยังแกว่งๆตัวอยู่แถวๆ สามพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ท่ามกลางความไม่แน่นอนทั้งของเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ และการรอสัญญาณลดดอกเบี้ยจากธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งทั้งหมดนี่แหละครับ คือบริบทที่สำคัญมากๆ ที่ทำให้เงินทุนมหาศาลทั่วโลกกำลังมองหาที่หลบภัย และที่ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในวันนี้ครับ พี่ๆครับ พี่ๆรู้ไหมครับว่า ตอนนี้มีเงินทุนทั่วโลกประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านล้านดอลลาร์ ที่มันติดกับดักอยู่ในสินทรัพย์แบบเก่าๆ อย่างพันธบัตรหรือหุ้นกู้ ซึ่งหลายตัวให้ผลตอบแทนต่ำเตี้ยเรี่ยดินแค่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์แถมบางตัวอย่างพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐใน ห้า ปีที่ผ่านมา นี้มูลค่าหายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ กองทุนบำนาญ บริษัทประกันภัย เงินสดในคลังของบริษัทใหญ่ๆ ติดอยู่ในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนต่ำและความเสี่ยงสูง นี่คือ pain point ที่ใหญ่ที่สุดของโลกการเงินในตอนนี้ครับ แล้วทางออกคืออะไร นี่แหละครับ คือจุดที่อัจฉริยะอย่างไมเคิลเซเลอร์แห่งบริษัท Strategy หรือชื่อเดิมคือ MicroStrategy เข้ามาเปลี่ยนเกม เขาไม่ได้มองว่า Bitcoin เป็นแค่สินทรัพย์เก็งกำไร แต่เขามองว่ามันคือ Digital Property คืออสังหาริมทรัพย์ดิจิทัลที่สมบูรณ์แบบที่สุด เขาบอกว่าทองคำมีอัตราเงินเฟ้อในตัวเอง สองเปอร์เซ็นต์ต่อปี เหมือนคุณมีชีวิตและก็ค่อยๆ ตายลง แต่บิตคอยน์มีเงินเฟ้อเป็นศูนย์ มันคือชีวิตอมตะ และเขาไม่ได้แค่พูดครับ เขาลงมือทำ บริษัทของเขาตอนนี้ถือบิตคอยน์อยู่เกือบ หกแสนสามหมื่น btc คิดเป็นเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ของบิตคอยน์ทั้งหมดที่จะมีบนโลกนี้ และล่าสุดเขาได้สร้างสิ่งที่ผมเรียกว่า iPhone Moment ของวงการบิตคอยน์ขึ้นมา มันคือผลิตภัณฑ์ทางการเงินตัวใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า Stretch หรือ เอส ที อาร์ ซี มันคือผลิตภัณฑ์เครดิตระยะสั้นที่เอาบิตคอยน์มาค้ำประกัน และให้ผลตอบแทนสูงถึง เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าตลาดเงิน สูงกว่าพันธบัตร สูงกว่าทุกอย่าง นี่คือการประกาศสงครามโดยตรงกับเงิน สามสิบ ล้านล้านดอลลาร์ที่อยู่ในสินทรัพย์ผลตอบแทนต่ำพวกนั้นครับ และนี่คือไกปืนที่ผมพูดถึงตอนต้นครับ ตอนนี้ราคา เอส ที อาร์ ซี ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ แต่เมื่อใดก็ตามที่ราคาของมันแตะร้อยดอลลาร์ บริษัทของเซลเลอร์จะสามารถออก เอส ที อาร์ ซี เพิ่มเพื่อระดมทุนได้อีกมหาศาลผ่านสิ่งที่เรียกว่า at the market offering และนักวิเคราะห์คาดการณ์กันว่า ทันทีที่เงื่อนไขนี้ถูกปลดล็อก จะมีเงินทุนไหลเข้ามาทันทีไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ เงินก้อนนี้บวกกับเงินที่ไหลเข้า อี ที เอฟ อยู่แล้ว อาจจะเร่งให้ราคาบิตคอยน์พุ่งไปถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ได้เร็วกว่าที่ทุกคนคาดคิดไว้ครับ นี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะครับ แต่มันคือกลไกทางการเงินที่ถูกวางเอาไว้แล้ว และไม่ใช่แค่ไมเคิลเซลเลอร์ที่มองเห็นภาพนี้ แลร์รี่ฟิงค์ ซี อี โอ ของ BlackRock ผู้จัดการสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ออกมาพูดเองเลยว่า ถ้ากองทุนความมั่งคั่งของรัฐบาลทั่วโลก แบ่งเงินแค่ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์มาลงบิตคอยน์ราคาจะไปถึง เจ็ดแสน ดอลลาร์ครับ หรืออย่างปักเคที่วูดจาก ARK Invest ก็ให้เป้าหมายปี สองพันสามสิบ ไว้ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ นี่คือฉันทามติของอัจฉริยะทางการเงินของโลกว่าเกมมันได้เปลี่ยนไปแล้วครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกที่อยู่ในยุคเปลี่ยนทางทางการเงินตอนนี้ครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การเก็งกำไรในสินทรัพย์ดิจิทัลอีกต่อไป แต่มันคือการเคลื่อนย้ายความมั่งคั่งครั้งประวัติศาสตร์ ที่เงินทุนมหาศาลกำลังหนีตายออกจากสินทรัพย์แบบเก่าที่กำลังเสื่อมค่า มาสู่สินทรัพย์ที่แข็งแกร่งที่สุด ปลอดภัยที่สุด และเป็นอิสระที่สุดในยุคดิจิทัล นั่นก็คือ Bitcoin ครับ กลไกที่ไมเคิลเซลเลอร์สร้างขึ้นมาผ่าน เอส ที อาร์ ซี มันคือสะพานที่เชื่อมเงินทุนก้อนนั้นให้ไหลเข้ามาได้ง่ายขึ้น และเมื่อเขื่อนนี้แตก ไม่มีอะไรจะหยุดมันได้ครับ สรุปทั้งหมดในวันนี้นะครับ หนึ่ง. โลกการเงินเก่ากำลังเจอปัญหาใหญ่ คือสินทรัพย์ที่เคยปลอดภัย ให้ผลตอบแทนต่ำมาก สอง. ไมเคิลเซเลอร์ได้สร้างทางออกด้วยผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ชื่อว่า Stretch หรือ เอส ที อาร์ ซี ที่ให้ผลตอบแทนสูงถึง เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์โดยมีบิตคอยน์ค้ำประกัน สาม. มีจุดชนวนสำคัญรออยู่ นั่นคือเมื่อราคา Stretch แตะ ร้อย ดอลลาร์ ซึ่งจะปลดล็อกเงินทุนก้อนใหญ่มหาศาลกว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ ให้ไหลเข้าสู่ตลาด และอาจดันราคาบิตคอยน์ไปถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ได้ในเวลาอันสั้น สี่. นี่ไม่ใช่ความเห็นของคนคนเดียว แต่เป็นสิ่งที่กูรูระดับโลกอย่าง Larry Fink จาก BlackRock และ Cathie Wood จาก ARK Invest มองเห็นตรงกันว่า นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ หรือที่เรียกว่า iPhone Moment ของ Bitcoin ที่จะทำให้มันกลายเป็นสินทรัพย์กระแสหลักที่ทุกคนต้องมีครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโตทองคำเศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ และตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้ว เครื่องมือช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศ คริปโต ที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ